In the fallout, I keep on leaving the perfect words in my head.
คืออะไร
งูครับ
งู
กับหมากครับ
นี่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 
ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเชนอสุบุรีชื่อเล่นเชแบ็กมาจากโรงเรียนบ้านหินตุ่มชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
ครับผม เป็น มัคคุเทศก์น้อยของเอ่อ
บ้านไร่
บ้านไร่ถ้ำพุหวาย
ครับ กฎข้อห้ามในรอบถ้ำมีสี่ข้อข้อที่หนึ่ง
สี่ข้อข้อที่หนึ่ง
ห้ามส่งเสียงดังเพราะว่าเราอาจจะรบกวนพวกสัตว์ในถ้ำอย่างเช่นค้างคาวถ้ำจิ้งหรีดถ้ำแล้วก็แล้วก็
โอ้
จิ้งจิ้งหรีดถ้ำแล้วก็กิ้งกือถ้ำครับ
จิ้งหรีด โอ้โหกิ้งกือกิ้งกือเห็นว่ากิ้งกือเป็นสีชมพูเหรอ
ไม่ครับ
สีอะไร
สีขาวครับ
สีขาวโอ้
กฎที่สองห้ามเดินออกนอกเส้นทางเพราะว่าเราอาจจะไปเหยียบพวกกิ้งกือถ้ำกับจิ้งหรีดถ้ำได้ครับ
กฎข้อที่สองคืออะไรนะ
ห้าห้ามเดินออกเรา
นอกเส้นทางอ๋อ
ห้ามเดินออกนอกเส้นทางเพราะว่าเราอาจจะไปเหยียบ
อาจจะไปเหยียบ
พวกกิ้งกือถ้ำกับจิ้งหรีดถ้ำเพราะว่าพวกนี้มากินขี้ค้างคาวครับ
อ๋อโอเคเลยว่าคุณเทศน้อยนี่
ข้อที่สามห้าม
ข้อสาม
จับห้ามใช้มือของเราไปจับพวกหินยอกหินย้อยเพราะว่ามือของเราถ้ามือของเราที่มีไขมันถ้าเราไปจับมันจะหยุดการเจริญเติบโตของพวกหินย้อยครับ
เพราะ อ๋อตอนนี้หินงอกหินย้อยมันยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ถ้าเราเอามือไปจับไปสัมผัสมันปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดการเจริญเติบโตไม่งอกไม่ย้อย
มันจะหยุดครับ ครับ ครับ
อ๋อนี่กฎข้อที่สามข้อที่สี่
กฎสุดท้ายห้ามพิงผนังถ้ำห้ามพิงผนังถ้ำเพราะว่าเรา
ข้อ ว่า เพราะว่า
มันมีแมงมุมพิษถ้ำอยู่ครับ
แมงมุมพิษ
ครับ
เหรอ
ครับ
ถ้าเราไปพิงผนังแล้วจะโดนแมงมุม
ครับเราอาจจะโดนมันกัดได้ครับ
พิษ กัด พิษร้ายแรงไหมตายไหม
เอออันตรายถึงชีวิต
โอ้อันตรายถึงชีวิตเลยโอเคนี่แหละมาคุณไทยน้อยเราเออใครสนใจอยากจะมาถ้ำพุหวายนะครับก็มาได้เลยนะครับบ้านไร่นะครับ มีมัคคุเทศก์น้อยมาให้บริการแนะนำสนใจอยากจะมาถ้ำพุหวายนะครับก็มาได้เลยนะครับบ้านไร่นะครับ มีมัคคุเทศก์น้อยมาให้บริการแนะนำ เราเที่ยว นะครับค่าไฟฉายต้องมีไฟฉายด้วยไฟฉายเอาไว้
ก็ไม่ใช่หรอก
ส่องข้างในมันมืดใช่ไหม
ครับ
สามสิบบาท
ครับแล้วผมจะ แต่ถ้าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่เจอมัคคุเทศก์ครับจะเจอแค่เจ้าหน้าที่ป่า
อ้าวแล้ววันนี้วันเสาร์อ่ะ
ครับเพราะว่า
อ๋อไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
ครับ
อ๋อถ้าเป็นวันอาทิตย์จะเจอมัคคุเทศก์น้อยเอาละเราเข้าถ้ำ มีไม้ค้ำยัน เปิด ไฟฉาย ไม่เอาไปไม่ได้ไหมไม้เนี่ย
ครับ
ไม่เอาไปได้ไหม
ก็เอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้
โอเคเกะเกะกะ เพราะว่าพี่ยังพอไหวอยู่ เอาละครับมีทางลงฮะ ทางลง ปะโช เชฟ มีพระพุทธรูปด้วย มีพระพุทธรูป เราอยู่ในถ้ำพุหวายอยู่นะครับตอนนี้ มีมัคคุเทศก์น้อย พุทธรูป
ถอยหลังไม่ทำแล้วต้องไหว้
ครับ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  เอาละ
เราพอแล้วเราเราไหว้ผมนะ
อุ้ยมีมีกี่ทางเนี่ย
มันมีแค่ทางเดียวครับมันมีทางนี้
อ๋อ มัคคุเทศก์น้อยเรานำ
อันนี้
อันนี้คือ
คือจิ้งหรีดถ้ำครับ
อ๋อจิ้งหรีดถ้ำ
มัน
นะ
มันจะตาบอดครับสัตว์ที่อยู่ในถ้ำเห็นไหมครับเอออย่างเช่นจิ้งหรีดถ้ำมันจะใช้หนวดอันยาวของมันเพื่อเป็นการสัมผัสครับ
อ่า อ๋อมันมีใช้หนวดเป็นเรดาร์
ครับเห็นไหมครับหนวดมันจะยาวๆอยู่เป็นเส้นๆอย่างนี้
จิ้งเขาเรียกจิ้งหรีดถ้ำ
ครับ
โดดแล้วโดดไปนู่นเลยโอ้โหโดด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 นู่นเลยเอ๊ไปกันต่อ เป็นเป็นถ้ำธรรมชาติใช้ไฟใช้ไฟฉายส่องเอา
ใช่ไหมครับไออันที่อยู่ข้างหน้าเราอันนี้
อันนี้คือ
เหมือนอันนี้เป็นหินมันน้ำอยู่ถ้ำโอลิบิวอาจจะเป็นเหมือนจระเข้
เออ ว้ายเหมือนจระเข้เลยนะ
ครับ
อ๋อเหมือนจระเข้ เหมือนเป็ดมากกว่าเนอะ <laughs> เป็ด อืม
เราถ้ามองข้างหลังครับเดี๋ยวนะครับ
นะ
ตรงนี้
ไหนไหนไหน
อันนี้เป็นเหมือนหินหินหัวปลาโลมา
หิน เออหินหัวปลาโลมาอะไรเนี่ยเหมือนหัวปลาโลมา
ครับอันนี้เป็นปลาโลมาแล้วส่วนอันนี้เป็นคลื่นน้ำครับ
อ๋อคลื่นน้ำ อืม คลื่นน้ำอ๋อนี่เป็นคลื่นน้ำแล้วหัวปลาโลมา
ครับแล้วเห็นไหมครับไอไออันที่อยู่ข้างบนเนี่ยอันนี้คือค้างคาวถ้ำ
อะไรอะไร เอ้ยเห็นค้างคาวค้างคาว
หรือมันคือหรือเรียกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าค้างคาวหน้าหมู
ค้างคาวหน้าหมู
ครับ
อืม อืม ยอดยอด ไม่ไม่มี พวกเสือเสืออะไรอยู่ในถ้ำนะ
ไม่มีครับเพราะว่าผมเข้ามาทุกเสาร์อาทิตย์ไม่เจอเลยครับ
เหรอ
ครับ
<laughs> ไม่เจอนะ
เห็นไหมตรงนี้นี่
ตอนนี้เหมือน
นกกระจอกเทศที่กำลังหันหลังให้เราอยู่ครับ
อ๋อนกกระจอกเทศเออเออใช่ใช่ใช่เหมือนนกกระจอกเทศ
ที่กำลังหันหลังให้เราอยู่ครับ
หันหลังให้เหมือนนกเขาบอกว่าเหมือนนกกระจอกเทศ หันหลังให้เรา เออ จะหลงแล้วเนี่ยเพราะเกิดเราไม่มีไฟไม่ฉาย
ก็อาจจะหลงได้ครับถ้าไม่มีไฟฉาย
เออ อันนี้เดินบนเหรอเนี่ย
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเหมือนทางเดินอันนี้
อ๋อทางเดินบน
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นอ่างน้ำทิพย์ครับ
อ่างน้ำทิพย์มันเวลาฝนตกมีน้ำเหรอหรือไง
ครับ ก็จะมีครับ
อ๋อก็คือมันจะลอยไหลย้อยลงมาตามนี้ อืม
ไอไออันข้างหน้านี้เขาเรียกว่าหินปะการังอีกอันหนึ่งครับ
อ๋อหินปะการังลักษณะเหมือนปะการัง
ครับ
อ๋อ
ไม่เห็นครับ
อ๋อย้อยมาอันนี้อันนี้ร่วงหล่นลงมาแล้วมั้งเนี่ย
ยังครับมันมีคนไปจับมันเลยหยุดการการเจริญเติบโต
อ๋อมีคนไปจับก็เลยหยุดการเจริญเติบโตมันก็เลยหักร่วงลงมา แน่เลยแล้วก็มันจะมี เอ่อหินปูนย้อยย้อยลงมา
เห็นครับ อันนี้คือเป็นช้างเหมือนช้างครับที่เราต่อตัวกันอยู่ครับ
อ๋อเหมือนช้างบอกเหมือนช้างกำลังต่อตัวกันอยู่
ครับ
แหมเข้าใจ บรรยายภาพเนาะ <laughs> โอเค อุ๊ยอุ๊ยมีเสียงเสียงอะไร
ค้างคาว
ค้างคาว นี่นี่นี่ค้างคาว นี่เห็น ค้างคาว ค้างคาว ค้างคาวหมูอ่ะค้างคาวอะไรนะ
ค้างคาวหน้าหมูครับ
ค้างคาวหน้าหมู
หินกดพระครับ
หินและ
ที่ในเรื่องละครนาคีเขาได้มาถ่ายทำกันครับ
หอนครนาคีมาถ่ายทำที่นี่
ครับเขาได้มาถ่ายทำในถ้ำพุหวาย
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เป็นหินกดพระครับ
หินกดพระ
ครับ
พระยังไงเนี่ย หินกดพระลักษณะ เป็นเป็นกรดหรือเป็นกรด
เป็นเหมือน หนอนครับ
กรดอ๋อกดกดพระอ๋อกดที่พระตั้งกดไงเรา อันนี้คืออะไร
อันนี้มันคือหินผ้าม่านครับ
หินผ้าม่าน
ครับเพราะมันเป็นเหมือนผ้าม่านครับ
อ๋อ อ๋อมีหินหินผ้า
ครับไออันใหญ่ๆที่เห็นอันนี้คือหินเสาฝาหนิงครับ
อันนี้คืออะไร เสาอะไรนะ
ฝาหนิงครับ
สะอะไรนะ
ฝาหนิง
สนิม สนิม
ครับ
สนิมเป็นพวกสนิมเหล็กอะไรเงี้ยเหรอ
ครับ
อ๋ออันนี้คือเออแมงมุม
ครับมันมีถ้ำ
แมงมุมถ้ำถ้าเราไปจับมันนี่นี่นี่ โอ้แมงมุมถ้ำ แมงมุมถ้ำ ถ้ำบาดาล
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ปิดที่นี่แป๊บนึง
แล้วแบบ
เราชื่อเล่นชื่ออะไร
แบ็คครับ
แบงค์
แบ็คครับ
เอาแบล็กเออก็ถามแล้วนี่หว่าแบล็ก โรงเรียนอะไรนะ
บ้านหินตุ้ม
บ้านหินตุ้มมัคคุเทศก์น้อยน้องแบ็คบ้านจากโรงเรียนบ้านหินตุ้ม
เห็นไหมครับอันนี้จะเป็น
มา มัคคุเทศก์ให้เรารู้ ว่าถ้ำผู้หวาย
เห็นไหมครับที่ใหญ่กว่านะ
แล้วไม่มีน้ำแล้ว
ครับ
ต้องรอหน้าฝน
ครับ
โอ้ อันนี้เข้าไปข้างในเลยเนี่ย อ่างน้ำทิพย์นี่ทางนี้จะมีอ่าง
เห็นครับ
นี่นี่นี่เขา มันเกิดขึ้นเองหรือว่าเรา
เกิดขึ้นเองครับ
ไปขุด ขุดมันไม่ได้ขุดเนี่ย
ครับไม่ได้ครับ
อ๋อ
ไม่เห็นนะครับ
นะ
ไออันนี้สีขาวไออันนี้สีขาวอันนี้คือคราบงูครับ
นะ คืออะไร งู
กลับมาครับ
นี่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  นี่งู
กลับมาหางูครับ
โอ้โห เจ้าก็ตกใจใช่ไหมแล้วน่ะ กัดเป็นไรไหมเนี่ย เป่งเนี่ย
ถ้ามากัดเราเรามันไม่อันตรายต่อชีวิตครับ
งูเจองูแล้วเนี่ย
ครับมันมัน
งูกลับมาเหมือนลักษณะเหมือนพญานาคเลยเนาะงูกลับมา
มันคืองูกลับมาหางูครับ มันมีพิษอ่อนๆครับ
ละแล้วมันจะกระทกเราไหมเนี่ยงูกลับมาเหมือนลักษณะเหมือนพญานาคเลยเนาะงูกลับมา
มันคืองูกลับมาหางูครับ มันมีพิษอ่อนๆครับ
ละแล้วมันจะกระทกเราไหมเนี่ย
ก็กระโดดฉกได้ครับ
กระโดดฉกได้ด้วยมันเห็นเราไหมเนี่ย
เห็น
ละงูเว้ย
งูกลับมาหางูครับมันถ้าใคร
ปกติมันจะอยู่ไหมเนี่ยมันอยู่ทุกวันไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ยงู
เข้าไปใกล้มากครับ
เข้าไปใกล้มากเว้ยมันมาเริ่มลืมตาแล้ว นะมาลืมตาแล้วมาเราไม่ยุ่งไม่ยุ่งละเราปล่อยให้เขาอยู่อย่างสงบเราไปเว้ยเฮ้ยอะไร
ครับ อันนี้คือฝ้า
หางขาว
ขาวที่งูกลับมาหาเมียนกินแล้วก็คายออกมา
อ๋อ อันนี้คืองูลอกคราบ
ครับ เห็นไหมครับอันนี้ตัวเล็กๆนี่คือไก่กิ้งกือถ้ำครับ
ไหน
กิ้งกือถ้ำตัวเล็กๆสีขาวๆนั่น
เฮ้ย กิ้งกือเอาที่เป่งแล้วเราถ้าเกิดเราเดินมันไปเหยียบมันยังไงล่ะเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ผมก็เลยบอกว่าระวังเหยียบมันด้วย
อืม กิ้งกือ เดี๋ยว อุ้ย หัวมันหายไปไหนอะน่ะ
มันหันไปอีกทางนึงนะครับ
หันไปข้างเหรอ
ครับ
หันไปข้างแล้วเราถ่ายมันได้ยังไง เฮ้ยไม่หัน มันยังมองเราอยู่เลยไปแล้วไม่เอา
เห็นไหมครับอันนี้คือหนูถ้ำเหมือนเดิม
เฮ้ยหนูหนูหนู มันไม่ออกมา หนูข้าง นั่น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 หนูหนูหนู สองทางให้ดี มาคนเดียว มาคนเดียวไม่กล้าเข้ามาแล้วครับเนี่ย ตรงนี้พกไปฉายไม้กันก็ดีน่าจะเช่าสามสองอันเลยสว่างสว่าง สามสิบบาท หรือต่อ
เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นเหมือน
ไหนไหนไหนคืออะไร
หินฟองน้ำครับ
อ๋อหินฟองน้ำอ๋อเนี่ยเหรอมีจิ้งหรีดด้วย
ครับ
จิ้งหรีดถ้ำ
ครับ
หินฟองน้ำ ลักษณะเหมือนฟองน้ำ อืม เนาะเหมือนหินเหมือนหลังหลังเต่าเลยเนาะ
ครับ
อืม โอ้ยเหมือนเหมือนโครงกระดูกเลย <laughs> ไม่ต้องอันนี้คืออ่ะ
อันนี้เป็นช้างสามเสียนครับ
ช้างสามเสียน
ครับอันนี้คือหัว
นะหัว
หัว แล้วก็หัวครับ
แล้วนี่ แล้วก็หัวแล้วก็หัว
ไม่ใช่ครับอันนี้หัวหัวหัว
ฮะ หัว อ๋อหัวหัวหัวอ๋อลักษณะเหมือนช้างสามเสียน
ครับส่วนไอ้ไอ้อันข้างล่างเนี่ยครับมันเป็นเหมือนขาครับ
ขาอ๋อเหมือนขา ช้างสามเสียนอ๋ออะไรตั้ง ตั้งใจตั้งชื่อ โอ้นี่เหมือนต้นไม้ต้นต้นอะไรต้น
อันใหญ่นี่เลยครับอันนี้คือหินเกล็ดเพชรครับ
อุ้ย เออ เออหินเกล็ดเพชรมี เกิดขึ้นเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครเอาเกล็ดเพชรไปโรยนะ
ไม่มี
หินเกล็ดเพชรไปดูใกล้ๆได้ไหม เสียงค้างคาวร้องหินเกล็ดเพชรเนี่ยมีเสียงมีไฟระยิบระยับมีแสงระยิบระยับ
เคยเห็นไหมครับนอกจากหินเกล็ดเพชรแล้วไอ้ไอ้พวกนี้ครับมันเป็นเหมือนอ่างมันคืออ่างน้ำหินปูนครับ
ตรงนี้คือ อ่างน้ำหินปูน
ครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับ
ของเข้าบิน ว่า
เหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ไหนเออ เสียง
คล้ายๆครับ
ค้างคาวบินนั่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 นค้างคาวบิน นั่นนั่นนั่นเออรูปร่างลักษณะเหมือน ในหลวงรัชกาลที่เก้าจริงๆแหละ อืม อืม แต่ว่าไฟอาจจะมองไม่ค่อยเห็น อ๋ออ๋อ โอ้นี่นี่นี่ค้างคาวกบนี่ตัวเห็นชัดๆนี่ ค้างคาวกบ อู้อู้อู้บิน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 ไปแล้วเราไปกวนมันป่ะเนี่ย โอ้โห อันนี้ค้างคาวอะไรเนี่ย
อันนี้ข้างเขากบครับ
ค้างคาวกบ โอ้โห ค้างคาวกบ โอ้โหโอ้โห กวนมันป่ะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ค้างคาว ค้างคาวกบเนี่ยนะ ไม่ใช่แดกคูล่านะ
อืม
เอาละเอาออกแล้ว
และเห็นไหมครับ
เห็นอะไรอีกอะ
อันนี้ครับ
ไหน ไหน
อันนี้คือหินฟันปลาโลมาครับ
โอ้โห หินอะไรนะ
หินฟันปลาโลมา
หินเป็นฟันปลาลงมาเดี๋ยวแต่ลูกมันลูกมันอยู่นั่นกี้แม่อยู่ทางนี้แม่หายหมด ไปหมดแล้ว เอาครับเราก็ แคล้วคลาดปลอดภัยเรารอดปลอดภัยแล้วครับ เราออกออกจากถ้ำได้แล้วครับ แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วครับมาจนขังคาวมาจนกิ้งกือมาจนงู จนงู เอาละครับ
พระธุดงค์คนนี้ที่เขา
อ๋อ
องค์หนึ่งครับที่ได้มาก่อหินให้เป็นเหมือนเจดีย์
อ๋อพระธุดงค์
ครับ
อ๋อมาปักกลดที่นี่
นี่ครับอันนี้คือหินฟันปลาโลมาอีกอันหนึ่งครับ นี่ครับอันนี้ครับ
อ๋อ อ๋อหินปานฟันปลาโลมาอ๋อเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้
เกล็ดเพชรด้วย
มีเกล็ดเพชรด้วยหินปลาโลมามีเกล็ดเพชรด้วย มันสะท้อนสะท้อนแสง
ครับ ครับอันนี้ผมว่าจับได้ด้วยนะ
ฮะจับได้เหรอ
ครับเพราะมันอยู่อาจจะเลยเติบโตไปแล้ว
อ๋อจุดการเจริญโตไปแล้ว
ครับ
อืม หิน หินฟันปลาโลมา เอาละครับ เราเดินออกมาจากถ้ำด้านใน เล่นเอาเหงื่อแตกเมื่อนั้นเนี่ย เจอไปเจองู ทั้งมัคคุเทศก์น้อยทั้งผมตกอกตกใจ
ต่อไปเราจะเดินกลับไป
ไปไหน
เราเดินออกจากถ้ำนะครับแล้วเราจะเดิน
ต้องออกถ้ำเหรอ
แล้วแล้วเราจะเดินกลับไปจุดหนึ่งร้อยเมตรครับ
ได้ อ๋อจุดจุดหนึ่งร้อยเมตร แล้วไงต่อ
แล้วหลังจากพอเราถึงจุดหนึ่งร้อยเมตรเราก็จะเดินกลับไปข้างล่างสุด
อ๋อ ถ้ำพุหวาย อ๋อ นี่ก็เดินไปกับน้องมัคคุเทศก์ ถ้ำถ้ำพุหวาย มัคคุเทศก์น้อยของเราน้องแบ็ค จากโรงเรียนอะไรปุนปุนนะ
บ้านหินตุ่ม
บ้านหินตุ้มนะมัคคุเทศก์น้อย จากโรงเรียนบ้านหินตุ้ม เสาร์อาทิตย์ก็จะเจอน้องๆวันธรรมดาก็จะเป็นน่าจะเป็นเจ้าที่ป่าไม้ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำหนึ่งนะครับมี รูปเหมือน ของพระอาจารย์แล้วก็มี พระพุทธรูปด้วย ประวัติพระอาจารย์สุรศักดิ์โพธิสาลีเป็นพระธุดงค์ที่ได้มาจำศีลปฏิบัติธรรมที่นี่ ข้างหลังก็มีพระ แล้วก็มีรูปนี่จะเป็นรูป น่าจะเป็นรูปพระอาจารย์สุรศักดิ์
ท่านถ้าจะออกบิณฑบาตในหมู่บ้านผู้เตยชาวบ้านผู้เตยเคยรับจ้างท่านทำความสะอาดที่พักครับ
อ๋อ
โดยใช้ค่ารับจ้างเป็นอย่างเช่นเป็นเงินสิ่งของระหว่างที่ท่านจำศีลอย่างเช่นมีคนต่างจังหวัดที่มาเดินแถวนี้ครับเขาก็จะให้โชคลาภหรือใบหวยครับ
อืม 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 อ๋อให้โชคลาภแล้วก็เหมือนให้หวยด้วยให้หวยด้วย
ครับแล้วภายหลังถูกยิงมรณภาพครับ
ถูกจริง
ครับ
โอ้ยแสดงว่า มี โจรเหรอ
ไม่ใช่
โจรเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นคนที่ถูกหวยแล้วลดจ้างให้ลดจ้างให้มีให้คนมาใช้ปืนแล้วก็จ้างให้
อืมอืม
มายิงท่านครับ
อ๋อท่านให้หวยแม่นว่างั้นเถอะ
ครับแล้วเพื่อไปเพื่อเก็บเหมือนปิดปากครับ
อืม อ๋อ
เขาถูกหวยไปสองล้านแล้วเขาก็จ้างมือปืนให้มายิงครับ
อ๋อ
ตอนที่ท่านกำลังออกบิณฑบาตเลยครับ
คนถูกหวยจ้างหรือว่าอะไร
คนถูกหวยจ้างครับ
อ้าวคนถูกหวยไม่จ้างซะละ มีเอาละครับเราก็จะเดินลงนะครับเมื่อกี้เราเข้าเข้าทางด้านด้านนู้นเข้าเข้าเข้าด้านนู้น แล้วลงลงก็อุ้ย ลงก็ลงด้านนี้ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไฟฉาย <laughs> พกไฟฉายไปด้วย อืม รู้ไหมเนี่ยเขาไหนมั่งอ่ะ จุดชมวิวเราอยู่บนบริเวณเขาบริเวณถ้ำพุหวาย ถ้ำเขาวงอยู่ไหน
ถ้าเขาวง ถ้าเขาวง
เขานั้นปะแต่ไง หรือว่ามีอะไรจะแนะนำอีก
หมดแล้ว
<laughs> เลยหิวน้ำกันแน่เลยนะ
เอ่อคุณ
โอเค
น่าเชิญมาใหม่นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ได้เดี๋ยวเรา